อันนี้เพื่อนๆเราช่วยกันไหมครับในการที่แบบมาช่วยกันแบบเขาเรียกว่านำเงินมอบ
จริงๆหลายสายมากค่ะมีทั้งผู้ใหญ่แบบผู้หลักผู้ใหญ่แบบหลายๆทางเลยค่ะเจ้าภาพก็คือ เหมือนจะเป็นทางซีพีด้วยทุกอย่างก็เลยยอดแบบขนาดนั้นด้วยค่ะ
ลิซ่ามีส่วนร่วมไหม
โอ๊ยไม่ได้บอกบุญเลยเกรงใจอ่ะคือแบบเดียก็จะบอกแต่แบบแฟนคลับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อ๋อเหรอ อืม
เกรงใจอ่ะเดี๋ยวนี้เป็นเหมือนกันไหมเวลาเราจะบอกบุญบางทีเราก็รู้ว่ามันก็มีข่าวอะไรที่ไม่ค่อยดี
เออนั่นแหละพี่จะถามอยู่ว่า
ในเรื่องของทางแบบวัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า เราก็อยากให้คนทำแบบไม่กดดันนะ
ครับ
ถ้าเดียแบบไปส่งอะไรให้พี่แบบพี่ทำบุญกับเดียหน่อยเงี้ยมันรู้สึกเหมือนแบบพี่ก็จะเกรงใจอีกพี่ก็จะทำบุญด้วยความเกรงใจแต่เรารู้สึกว่าอยากให้คนทำอ่ะอยากทำจริงๆมันจะได้ได้บุญจริงๆเพราะฉะนั้นเดียจะไม่ค่อยบอกอะไรที่แบบ
อ่า เออ อืม
ตรงๆจะบอกอ้อมๆอ่ะว่าจะไปทำนี่นะใครอยากสมทบก็สมทบได้แต่จะไม่กดดัน
แสดงว่าข่าวก็มีส่วนในการที่จะทำบุญครั้งนี้เหมือนกันที่แบบเดียไม่กล้าที่จะชัก
มีส่วนเดียก็กดดันแต่ว่า